วันนี้เนี่ยเริ่มด้วยเพลงวัยรุ่นเลย เพลง Airplanes นะคะ
อืม
ของวง B O B
ใช่
เพลงนี้แบบคือตอนนั้นเนี่ยดังมากเลย แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่แบบว่าคุ้นหูกันดีเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็ร้องด้วยทำนองเพลงเนี่ยสนุกสนาน แล้วก็ฟังง่ายจดจำง่าย แล้วเขาก็ร้องถึงเครื่องบิน
อืม
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะเเรื่องของเครื่องบินเนี่ยมันจะมีการสะกดอยู่แบบสองอย่าง โอเคสองอย่างมันก็จะมีคำว่า
ค่ะ
airplane ที่ตรงตัวเลยนะ A I R P L A N E S yeah um so uh, that's pronounced airplane or airplanes which is simple นี่จะเป็นการสะกดแบบอังกฤษ เอ้ยอเมริกัน แต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะมีการสะกดแบบ A E R O aero แล้วก็
อื
plane P L A N E aeroplane อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ม
อันนี้จะอ่านออกเสียงว่า aero aero okay um, so that is also the same thing ก็คือเครื่องบินเหมือนกันสะกดแบบเอ่อแบบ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 อังกฤษโอเคแล้วมี featuring Hayley Williams ด้วยนะคะเขาร้องว่า
ใช่
Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now. Wish right now คือคือเขากำลังแบบว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่าเอออยากจะเอออยากได้พรอะไรสักอย่าง อยากให้อะไรเนี่ยมันเป็นไปได้ตามที่เขาใฝ่ฝันตามที่เขาอยากจะต้องการก็คือแบบว่าอาจจะเป็นแบบว่า wish ที่แบบว่าเออคุณจะไม่บอกเลิกฉันอืมต้องการพรจากเบื้องบนท้องฟ้า
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็มาเปรียบเทียบไม่ได้เปรียบเทียบกับเจ้าที่อยู่เบื้องบนอะไรอย่างนี้แต่เปรียบเทียบอยู่กับว่าเครื่องบิน
อืม
นะคะ เครื่องบินเนี่ยเวลาเอ่อบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยตอนกลางคืนตอนมืดเนี่ยใช่ไหมคะท้องฟ้ามืด
ใช่
เครื่องบินมันก็จะมีแสง
ใช่มันก็จะเห็นเป็นแสงแวบๆอืม่
ใช แล้วเขาก็เลยแบบว่าเปรียบเทียบนะเฮ้ยเอ่อเราสมมุติได้ไหมคำว่า pretend แปลว่าการสมมติ
อืม
สะกดด้วย P R E T E N D Can we pretend ขอสมมุติได้ไหม ว่าเครื่องบินที่บินอยู่เนี่ยบนท้องฟ้าตอนกลางคืนเนี่ยเป็นเหมือนดาวตก
อืม
shooting stars shooting down stars นี่ก็คือเหมือนแบบดาวที่มันเปี้ยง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 อยู่นะคะอ่าเอ่อดาวตกฟังดูมันแบบเหมือนเศร้าเหมือนอะไรที่มันพังทลายนะคะ
อ่าเดี๋ยวตกลงมา อืม
แต่ในแง่นี้เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นเหมือน
ค่ะ
fireworks อะเป็นเหมือนเอ่ พลุ
อืม
พลุ I could really use a wish right now คือตอนนี้ผมแบบว่าเออถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมอยากจะมีสิทธิ์อธิษฐานนะณตอนนี้เออ
อื ม
ขอเถอะขอเถอะนะ ประมาณนั้น wish right now wish right now โอเคก็คือ wish ก็คือการอธิษฐานการขออะไรสักอย่างหนึ่ง Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars ก็คือกลับเข้าสู่ท่อนเดิม I could really use a wish right now. Yeah, I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. อืม เขาก็บอกว่าตอนนี้เออผมผมอยากจะอยู่ในความฝัน หรือว่าผมอยากจะให้มี genie genie ภาษาไทยเขาก็ใช้ทับศัพท์เลยไหมคะ ที่ว่าเออถูที่ตะเกียง แล้วก็มีจีนี่ออกมาอาลาดินนะนะคะ
ใช่จินนี่ ใช่
แล้วก็แบบว่า
ใช่
genie ก็จะบอกว่าคุณมีสิทธิ์เอ่อขออะไรก็ได้กี่อย่างนะสามหรือว่าอย่างเดียวสามอย่างคุณจะขออะไรว่ามาเลย
สามอย่าง
<laughs> หนึ่งขอรถแพงๆสองขอบ้านหลังโตๆคฤหาสน์สามขอมีพรอีกสิบพร
<laughs> โหฉลาดนะเนี่ย
แล้วก็
<laughs> ออกแนวฉลาดแกมโกง
ประมาณนั้นขอนะครับ ขอให้เป็นไปตามที่ผมขอครับ อืม อย่างนี้ก็แล้วแต่ไป Genie G E N I E อ่า Uh, what else? I go back to a place much simpler than this ก็คือว่าง่ายๆเลยนะคะ B O B เนี่ย หรือว่าเออเขาชื่ออะไรนะ ชื่อจริงชื่ออะไรนะ Bob อะไรสักประมาณนี้นะเขาก็เลยบอกเขาร้องบอกว่า เออเขาอยากที่จะ กลับไปสู่สถานภาพ หรือว่าเออสถานที่นะคะ ที่มันเรียบง่าย ที่มันไม่ซับซ้อนสับสนกับความรู้สึกกับสิ่งที่มันยากลำบาก
อืม
คือกลับไปอยู่วัยเรียนดีกว่าวัยสดใสนะคะ เพราะว่าอยู่วัยทำงานแล้วมันแบบว่าโอ้ไหนจะต้องแบบว่าค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านค่าเอ่อแฟนกิ๊กที่หนึ่งกิ๊กที่สองกิ๊กที่สามอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันซับซ้อนไปหมดเลยฉันทำอะไรลงไป
อืม
แทนที่จะแบบว่าเก็บคนแรกไว้คนเดียวเพราะคนนั้นคนดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันยากลำบากเหลือเกิน
อืม
เพราะฉะนั้น the moral of the story is to have one at a time มีไปทีละคนนะดีที่สุด
ค่ะ
Because after all the partying and smashing and crashing แต่ของเขาไม่ใช่เรื่องผู้หญิง ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเออเออเออเรียน วิจัยเออไม่ไหวอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่เป็นเรื่องเพราะว่าเขาเนี่ยปาร์ตี้
อ
เยอะเกินืไป
ม
แบบเอ่อ smashing crashing ก็คืออาจจะแบบว่าเหล้าด้วยอะไรเอ่ยนะคะ all the glitz and glam and the fashion
อืม อืม
เพราะทำไมรู้เปล่า บางคนเนี่ยนะคะ ที่ไปเจอกับความโด่งดังชีวิตที่มีแสงสีเสียงที่ก็
อืม
glitz and glam Glitz เนี่ยก็คือแบบว่า โอ้โห ความหรูหราอลังการของการที่เราได้อยู่ในวงการ
อื
มีแต่คนมาโอ้ยคุณต้องน้ำไหมคะคุณปูพรมแดงให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะกลับกลายเป็นว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนคนเป็นคนละคนได้นะ
ม อืม
อาจจะเป็นคนที่ไม่น่ารักนะเพื่อเรียกร้องไม่ได้นะฉันจะต้องเอาอย่างนี้นะไม่ได้นะ
ค่ะ อ่า
คุณไม่ให้ฉันบินวันนี้ไม่ได้นะ ฉันจะเอาเออไม่เอานะ
อืม
business class ฉันจะเอา first class แต่คุณทำอย่างนี้ฉันได้ไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าแบบว่าเออนักร้องชื่อดังเนี่ยนะคะเออจะไปถ่ายแบบขนเสื้อผ้าไปเองนะคะ
อืม อื
เพราะว่า wardrobe ของฉันอลังการสวยงามดีไซเนอร์โด่งดังนะ
ม
ปรากฏว่าโรงแรมสถานที่เฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะคะ มันไม่เข้ากับชุดธีมชุดก็เลยืแบบว่าไม่กลับบ้านไปเปลี่ยนชุดตัวเองนะคะ
อ ม
แต่แบบว่าขอให้เนรมิตเฟอร์นิเจอร์อันพวกนี้แบบยุคเก่าโบราณเอาออกไป
เปลี่ยนใหม่หมด
แล้วทำให้มันเป็นแบบ
อืม
minimalistic style กลับคืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะ กับบุคคลหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ว่าโอเค จบกันที่ตรงนั้น So glam, glam นี่ย่อมาจาก glamorous G L A M O เว้นวงเล็บ U R O U S งงไหม ก็คือว่ามันสะกดได้สองแบบ จะมี U ตรงนั้นก็ได้
อืม
จะไม่ต้องมี U ก็ได้ ถ้ามี U ก็เป็นแบบอังกฤษ ถ้าไม่มี U เนี่ยก็เป็นอเมริกันนะคะ So that's glamorous and the fashion and all the pandemonium and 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 all the madness อู้คำว่า pandemonium เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจอยู่ P A N D E M O N I U M pandemonium คำว่า pandemonium เนี่ยคือคือค่ะ ความวุ่นวาย ความแบบว่า ซ้ายขวากอคูแบบ อะไรมันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย วุ่นวายจริงๆ ความ chaos chaotic madness M A D N E S S There comes a time where you fade to the blackness อ่าเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะคะ มันวุ่นวายบางทีเราก็อยากจะหลบ เราอยากจะแอบ ก็แอบไปเลยได้ Okay, so you fade to the blackness. B L A C K N E S S. Um, so there you go. Um, fade to blackness ไปอยู่ไปเก็บตัวนะอยู่กับความมืด And when you're staring at that phone in your lap and you're hoping, but then people never call you back. But that's just how the story unfolds. You get another hand soon after you fold. โอเค ก็คือเล่าเรื่องนะ อาจจะเป็นแบบความหวังอะไรสักอย่างหนึ่งก็รอให้คนโทรศัพท์โทรมานะคะ แบบว่าอาจจะแบบว่าเคยโด่งดังมากๆ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย
อืม
งานหมด อาจจะเป็นเพราะดาราใหม่เขาขึ้นมา
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่า เออเออหมด ยุคเราแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เออ เขาก็เลยแบบว่ามีความหวังนั่งเฝ้าโทรศัพท์ เอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะโทรมาป้อนงานฉันอีกนะ But these people never call you back นะคะ And when your plans unravel in the sand, what would what would you wish for if you had one chance? ก็คือนั่นแหละค่ะ หมดหมดหมดหนทางหมดโอกาสแล้ว แล้วคุณก็จะอยากจะได้อะไรล่ะ ถ้าคุณมีอีกหนึ่งโอกาสที่ถูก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 เสนอมาให้คุณเนี่ยแหละ
อืม
So airplane, airplane, sorry I'm late, I'm on my way, so don't close that gate. If I don't make that, then I'll switch my flight and I'll be back at it by the end of the night. ก็คือพูดง่ายๆเลยที่เราร้องถึงเครื่องบิน ที่มันอยู่บนท้องฟ้า
อืม
นะคะ มันเป็นดาวไม่ใช่ดาวตกนะแต่ดาวที่มันเปรี้ยงปร้างมันเจิดมันเฉิดฉายอยู่บนท้องฟ้าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเออผมอยากจะอยู่บนเครื่องบินลำนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนะผมเนี่ยสายนิดหน่อยพอผมขอโทษ sorry I'm late I'm on my way กำลังเดินทางอยู่ อย่าเพิ่งปิดเกตนะ
อืม
ผมกำลังไปเพราะผมอยากจะกลับไปเป็นดาวอยู่บนท้องฟ้าเอ้ยเป็นเพลงที่มีความหมายที่ดีมากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นนั่นแหละ Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now. There you go. เป็นเพลงเนี่ยนะคะที่ชอบมากเลยตอนที่มันออกมาแล้วก็ร้องแล้วแบบว่าบางทีอยู่ในรถสนุกสนาน
อืม ค่ะ สนุกสนานอ่า
แต่ไม่เคยได้ฟังเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็เลยดีใจมากเลยที่มีคน
ค่ะ
request เข้ามานะคะเพราะว่าเออเออนอกเหนือจากทำนองนี่มันจะสนุกสนานแล้วฟังง่ายแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะมีคน request เข้ามา
มันมีความหมายที่ดีแล้วมันเป็นการเปรียบเทียบที่ที่เจ๋งดีเหมือนกันนะคะ อ่านกันต่อ Somebody take me back to the days before this job, before I got paid, before it ever mattered what I had in my bank ah but when I was trying to get a tip at Subway คือเขาเจอกับความโด่งดัง โอ้โหเงินไหลมาเทมาคนก็แบบกรี๊ดวีดวีดวีดรักคุณขอถ่ายรูปกับคุณแล้วก็งานมาเยอะแต่มันมีวันหนึ่งอะที่งานมันซางงานมันตกก็เลยเซ็ง
อืม อืม
เขาก็เลยร้องว่าขอกลับไปเป็นวันที่แบบว่าง่ายๆ simple days แล้ว simple days นั้นเนี่ยนะคะ
อื ม
ก็คือทำงานที่แบบว่า subway อะแล้วก็มีทิปเข้ามาบ้าง
อืม
ชีวิตที่มันเรียบง่ายๆเลยจริงๆ ก็คือ take me back to the days พาฉันกลับไปสู่วันวานนะคะ ก่อนที่จะมาได้งานนี้
อืม
งานนี้ไม่ใช่งาน Subway นะ แต่ว่างานที่เป็นดาราคนที่แบบว่าเป็นชื่อเสียงก่อนที่จะแบบว่าแบบว่าได้ทีเงินเป็นฟ่อนๆโอนให้เป็นล้านเป็นแสนเป็นอะไรก็ว่าไป
อืม
Before it ever mattered what I had in my bank คือก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่มัน simple old days นี่ก็คือแบบว่าเอิ่ม มันไม่ มันไม่สำคัญนะว่าตัวเลขอะไรเท่าไหร่ที่อยู่ในธนาคาร ก็ขอให้ชีวิตเนี่ยมันเดินไปได้ ไม่มีใครมาดูถูก แล้วก็คือแบบว่ามีชีวิตที่ comfortable ก็เพียงพอแล้ว อืม Go back to the days when I was trying to get a tip at Subway ก็คือขอให้แค่กลับไปที่สมัยยุคนู้นที่ทำงานที่ Subway แล้วก็คือ
อืม
หวัง fingers crossed ว่าเออเขาจะติปฉันนะ ที่หลังจากที่ให้บริการที่เอ่อ Subway ให้แซนด์วิชกลับไปเสร็จแล้วอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ And back when I was rapping for the hell of it อ๋อ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขา rap rap เนี่ย for the hell of it for the hell of something ก็แปลว่าคือทำไปอย่างนั้นนะ
อืม
คือแบบว่าไม่ได้หวังอะไรมากเลยสนุกก็แรป yo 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 ตามคลับไป เงินเข้ามาก็เฮ้ยดีวะอ่าเงินไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรวะ
อืม อืม
เพราะว่าเราชอบแรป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 เราก็ทำไปสนุกสนานอืม
อืม
But nowadays we rapping to stay relevant. I'm guessing that if we can make some wishes out of airplanes, then maybe, oh maybe I'll go back to the days before the politics, what we call the rap game. And back when ain't nobody listened to my mixtape, and back before I tried to cover up my slang. But this is for Decatur. What's up, babe Bobby Ray? แล้วก็พูดถึง บุคคลนะคะที่อาจจะเจอปัญหาอย่างนี้หรือว่าบุคคลที่ที่ที่มีผลกระทบนะคะต่อตัวเขาไม่ว่าจะเป็นในขั้วบวกหรือขั้วลบก็ตามนะคะแต่ว่าก็พูดถึงเรื่อง politics เรื่องของการเมืองนะมันก็มีทุกวงการอยู่แล้ว
อืม
so I can get a wish to end the politics ขอให้เรื่องของเออเออเออเรื่องของไอ้เบื้องหลังเรื่องการเมืองอย่างเงี้ยมันยุติกันเถอะได้ไหมแล้วก็คือกลับไปสู่เพลงที่เขาหลงที่เขารักเหลือเกินนั่นแหละเฮ้ยเนื้อเพลงเจ๋งมากนับถือชอบมาก
อืม อืม
Airplanes peaked at number two on the U S Billboard Hot one hundred. Internationally, the song topped the charts in New Zealand, the United Kingdom, and also peaked within the top ten of the charts in Australia, Canada, and the Republic of Ireland. Airplanes Part two, the sequel to the song, features new verses from B O B and a verse from fellow American rapper Eminem. อืม
อืม
เพลงนี้เนี่ยนะคะเป็น part one มี part สองด้วย ซึ่ง part หนึ่งเนี่ยโอ้โหโด่งดังมากเลยที่สหรัฐอเมริกานะคะ ขึ้นไปอันดับสองของ Billboard Hot หนึ่งร้อย นะคะ แต่ว่าไปขึ้นถึงอันดับหนึ่งที่นิวซีแลนด์ที่ สหราชอาณาจักรนะคะ แล้วก็มีที่ออสเตรเลีย แคนาดา แล้วก็ไอร์แลนด์ด้วย ก็เลยมีการร้องเพลงเวอร์ชันที่สองออกมาด้วยนะคะ ซึ่งเวอร์ชันที่สองเนี่ยนะคะก็มีแรปเปอร์ Eminem เข้ามาร่วมแจมด้วยค่ะ
อืม
นั่นก็คือเพลงนี้เพลง Airplanes ค่ะขับร้องโดย มิสเตอร์ บี โอ บี His name is actually Bobby Ray Simmons Junior หรือว่าเรียกกันว่า Bobby Ray นั่นเอง อายุ ยี่สิบแปด นะคะ มาจาก Winston-Salem North Carolina ที่ประเทศอเมริกา Decatur อ่านว่ายังไงนี่เนี่ยนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่เขาร้องนี่มันเป็นสถานที่บ้านเกิดของเขาหรือว่าที่ที่เขามาเขามาจากรัฐจอร์เจียนะคะ ก็คือว่า ไปเกิดที่ North Carolina แต่มาโตจริงๆที่จอร์เจียเขาก็เลยร้องนะคะ เมืองนี้ D E C A T U R ออกเสียงว่ายังไงเนี่ยไม่แน่ใจ แต่คือเขาก็พูดแบบว่าอยากกลับไปอยู่แบบว่าบ้านเกิดคือดั้งเดิมของฉันแล้วแหละ
อืม
เพราะว่าไอ้ไอ้ความที่แสงสีเสียงเนี่ยเฮ้ยมันไม่เจ๋งอย่างที่ฉันคิดไว้ อืม จบข่าว Bobby Ray Simmons Junior and his song Airplanes
อืม วันนี้เราคงต้องไปแล้วนะพี่เอ๋
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ